ที่ 8 ค่ะบิวทาไดอีนนะสามารถเกิดปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันหรือปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติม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 ต้องเกิดตรงพันธะอะไรนะจ๊ะพันธะคู่นะจ๊ะแล้วเขาบอกว่าเป็นพอลิบิวทาไดอีนได้ 2 รูปแบบ อันนี้คือรูปแบบที่ 1 แล้วก็รูปแบบที่ 2 ค่ะ รูปแบบที่ 1 เป็นการเติมค่ะ เติมเป็นการเติมแบบ 1 2นะเป็นการเติมแบบ 1 2 แล้วได้พอลิเมอร์ A เป็นโครงสร้างดังนี้โอเคโครงสร้างดังนี้นะ 1 2 นี้นะ ต่อไปแบบที่ 2 เป็นการเติมแบบ 1 4 ค่ะแล้วก็จะได้เป็นพอลิเมอร์ B ได้เป็นพอลิเมอร์ 2 ตัวก็คือ A แล้วก็ B จากนั้นค่ะ เขาถามว่าถ้าพอลิเมอร์ทั้ง 2 ชนิดมีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน ชนิดใดจะมีความเหนียวมากกว่ากันเน้นเน้นเน้นโอ้โจทย์เหมือนจะเยอะแต่ว่าไม่ยากเลยค่ะเนี่ยความเหนียวมากกว่ากัน ความเหนียวเนี่ยเกิดในพอลิเมอร์แบบอะไรคะเป็นพอลิเมอร์แบบเส้นค่ะเส้นเส้นถ้าหนูจำได้นะครูเอจะชอบเลยเขาจะมี3 keyword แข็งเหนียวแล้วก็ขุ่นค่ะดังนั้นเราดูที่โครงสร้างเขาได้เลยค่ะข้อนี้ง่ายมากอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยโครงสร้างแบบนี้เห็นไหมเปิบเปิบเปิบแล้วมีต่อแล้วเปิบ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 แบบนี้ใช่ไหมคะเขาเป็นโครงสร้างแบบกิ่งค่ะนี่เขาเป็นโครงสร้างแบบกิ่งแล้วโครงสร้างที่2เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบนี้ไปเลยไม่มีอะไรแตกแขนงออกมาแสดงว่าโครงสร้างที่เป็นโซ่ตรงนั่นเองดังนั้นตัวไหนจะเหนียวมากกว่าก็ต้องเป็นตัวที่เป็นโซ่ตรงนั่นเองอีกรอบหนึ่งอันนี้คือโพลิเมอร์ A แล้วก็ตัวนี้คือโพลิเมอร์ B ที่1เขาบอกว่าโพลิเมอร์ A ของเราเนี่ยมันจะเชื่อมขวางได้มากกว่า B เชื่อมขวางก็คือเชื่อมแนวเนี้ยเชื่อมแนวนอนมันจะชิดเรียงชิดติดกันไม่สู้นะเพราะว่าเขาเป็นกิ่งกิ่งจะมีความเกะกะดังนั้นมันเชื่อมขวางไม่สู้ B เพราะว่า B เป็นแบบตรงถูกต้องปะ A นี่เป็นแบบกิ่งค่ะดังนั้นข้อนี้ผิดไปข้อที่2ค่ะโพลิเมอร์ A นั้นจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงเฮ้ยสูงไม่ได้ A มันเกะกะ A มันเป็นกิ่งดังนั้นก็ผิดไปต่อที่ข้อที่3เขาบอกว่าโพลิเมอร์ B สามารถเรียงชิดกันได้มากกว่าโพลิเมอร์ A เฮ้ยอยู่แล้วนะเขาเป็นแบบตรงใช่ไหมตรงมันก็ต้องมันไม่เกะกะอนุภาคมันก็สามารถเรียงชิดได้แน่นอนดังนั้นข้อที่3นี่แหละถูกต้องละต่อไปข้อที่4โพลิเมอร์ B สามารถมีโครงสร้างแบบกิ่งเอ้ยไม่ได้ B เป็นแบบตรงต่อไปค่ะ ข้อที่5โพลิเมอร์ A และ B มีความเหนียวใกล้เคียงกันเลยเพราะว่ามีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกันความเหนียวเราจะดูที่โครงสร้างนะเราไม่ดูที่มวลโมเลกุลดังนั้นตอนนี้โครงสร้างเขาต่างกันแสดงว่าความเหนียวมันก็ต้องต่างกันนั่นเองโอเคเรียบร้อยไปต่อที่ข้อที่10เขากำหนดค่าศักย์ไฟฟ้าค่ะ ค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์มาตรฐานครึ่งเซลล์รีดักชันมาให้เรา โอ้ เยอะเลย จากนั้นเขาต้องการแยกซิงค์ไอโอไดด์แยกซิงค์ไอโอไดด์ด้วยการแยกสลายซิงค์ไอโอไดด์ด้วยสภาวะกรดด้วยไฟฟ้าเป็นการแยกสลายสารด้วยไฟฟ้านั่นเอง โดยใช้ความต่างศักย์1โวลต์ค่ะ จะมีสารใดเกิดขึ้นที่แอโนดสิ่งที่เขาตามหาคือสารใดเกิดขึ้นที่แอโนดนะ เด็กๆขาสารละลายซิงค์ซัลเฟตเด็กๆก็ต้องไปดูซิงค์ซัลเฟตเวลาแตกตัวมันก็จะได้ซิงค์2บวกใช่ไหมแล้วก็ไอโอดีนลบ แล้วก็ใครอีกสารละลายก็ต้องเป็นน้ำถูกต้องไหมทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยขั้วแอโนดขั้วแคโทดเขาจะเกิดอะไรขึ้น คืออันนี้เป็นการแยกเนาะถ้าเด็กๆวาดภาพตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น จากนั้นก็ไปต่อกับแหล่งพลังงานค่ะ ก็จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ ซึ่งขั้วบวกของเราเนี่ยมันคือขั้วแอโนดที่เรากำลังตามหาในเซลล์ ในเซลล์เคมีไฟฟ้าแบบเซลล์อิเล็กโทรไลต์หรืออิเล็กโทรลิติกของเรานี่นะ ดังนั้นอีตัวแอโนดของเราเนี่ยมันต้องเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมีการให้อิเล็กตรอน ดังนั้นค่า E0 มันต้องต่ำๆนะ E0 มันต้องต่ำๆแล้วต้องเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอน เด็กๆก็ต้องไปพิจารณาตัวที่ให้อิเล็กตรอน มันก็ต้องมีอิเล็กตรอนเยอะแหละถึงจะให้ได้ ดังนั้นสังกะสีเนี่ยให้ไม่ได้ ทำไมสังกะสีถึงให้อิเล็กตรอนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเฮ้ยเจ้าสังกะสีของเราเนี่ยมันเป็นไอออนบวก ไอออนบวกคือมันเสียอิเล็กตรอนไปแล้ว มันไม่เสียอีกแน่นอนนะ ดังนั้นตัวที่จะเป็นไปได้ก็คือมีไอโอดีนแล้วก็น้ำ ไอโอดีนแล้วก็น้ำ พอเด็กๆแตกตัวไปเนาะหนูก็จะได้เป็นสังกะสีแล้วก็อะไรอีกอะสังกะสีแล้วก็ไอโอดีนลบแบบนี้ใช่ไหมถ้าไอโอดีนมันก็จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกนี่ธรรมดาเป็นไอโอดีนได้เลยเห็นไหมแล้วก็สังกะสี2ลบค่ะเอ้ยสังกะสี2บวกเอ้ยสังกะสีเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าหาขั้วลบเพราะว่ามันเป็นบวกใช่ไหมดังนั้นสังกะสีเป็นไปไม่ได้เลยอย่าตอบเลยนะ ดังนั้นข้อที่1ตัดทิ้งได้เลยหนูก็จะมีไอโอดีนแต่ มันไม่ขนาดนั้นไง มันไม่ได้พิจารณาแค่นั้นเพราะว่าหนูมีน้ำด้วยหนูมีน้ำด้วยหนูต้องไปดูตัวที่มีค่า E0 ต่ำๆคือต่ำที่สุดแหละเขาถึงจะสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดีหรือให้อิเล็กตรอนได้ดีที่สุดหนูก็ไปดูของไอโอดีนจากไอโอดีนมีตามนี้แล้วก็น้ำค่ะนี่น้ำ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 ตรงที่เป็นขั้วบวกนี่ตรงที่เป็นขั้วบวกที่จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกตรงไหนของน้ำที่จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกก็ต้องเป็นตัวที่เป็นขั้วลบ ก็ต้องเป็นออกซิเจนเพราะน้ำเวลาแตกตัวเขาก็จะได้ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบค่ะซึ่งขั้วบวกก็คือไฮโดรเจนซึ่งขั้วลบของเราก็คือออกซิเจนดังนั้นตรงนี้ของออกซิเจนตัวนี้มันจะแสดงประจุ มันจะแสดงประจุลบแล้ววิ่งเข้าหาขั้วบวกได้ ส่วนตรงนี้มันเป็นประจุบวกนี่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 ประจุบวกของเราเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาขั้วลบถูกต้องไหมดังนั้นตัวที่จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกของเราหรือขั้วแอโนดของเราได้ก็ต้องเป็นตัวนี้ ดังนั้นหนูต้องเทียบกัน 2 ปฏิกิริยานี้ค่ะ ตัวไหนที่มีค่า E0 ต่ำกว่ากันแหละ ก็ต้องเป็นไอโอดีนนี่ไอโอดีนค่ะไอโอดีนต้องมีค่า E0 ต่ำกว่า เมื่อไอโอดีนมีค่า E0 ที่ต่ำกว่า แสดงว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือการให้อิเล็กตรอน หนูต้องเขียนในรูปของการให้อิเล็กตรอนก็คือกลับสมการนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้หนูก็จะเขียนว่า 2i ลบค่ะ แล้วก็กลายไปเป็น I ห้อย 2 ค่ะ บวกกับ 2 อิเล็กตรอน เห็นไหมมันจะให้อิเล็กตรอนออกมา ตรงที่เกิดขึ้นก็คือไอโอดีนที่เป็นของแข็งนั่นเองที่เกิดขึ้นที่ขั้วแอโนด ดังนั้นตอบที่ข้อที่ 5 เรียบร้อยแล้วจ้า